กลับสุกสัดาหดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร no no ์ตส ah ูสุกอนมื้อนี้ก่บ้านนรสว่างกินข้าวเามัคคีเนาะพี่น no ้องเนาะเพราะว่าครูบาอาจารย์ช <m mur stad> <São> ั้นแล้วพอออกดอกเนาะพี่น้องเนาะเด้อนี่อาหารกันไล่เด็กพี่น้องเองรอพี่น้องเนาะกินข้าวเามัคคีเด้อพี่น้องนี่อยู่ในวัดบ้านนรสว่างเนะพี่น้องอาหารกันไลายลพี่น้องเองเนาะ เมมดนนนนเมมเินขอามาคีเด้อพี่น้องนะเลยเนาะเ้ยกินข้าสมาคีแ่บแนเนาะพี่น้องเนาะเดินกีเข้ากเข้าพี่น้องเลยข้าสมาคีอยู่วัดแล้วก็ได้ลายพี่น้องเนาะน เลยลนยี่ซาวก็บอกินเข่าเนาะเนียคนไปพี่น้องเลยนี่กินเข่าวัดเนาะเนี่งเนยพี่น่อเลยน่่ไพี่น่อยเลยน่เนาะ เนอะพี่น่องมาดิวสมีเดกอพี่น้องเนาะดูวัดดูวัดบ้านน้งสว่างเที่ยวงเนาะคนก็ได้ได้เที่ยวไงเนาะ

phải lo cái đầu nó ni cả bà sẽ no, cả có cả cao và sắp bay đi đỡ của đầu